สวัสดีครับอยู่กับผม Win murgsot เช่นเคยนะผม นานมากที่ไม่อยู่หน้ากล้องแล้วนะผมเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาด้วยแล้วก็
ใช่ครับ
หากินนะครับผม
ใช่ครับ
ตอนนี้ผมอยู่หน้าวัดพระธาตุแม่เย็นนะครับผม อยู่บริเวณทางขึ้นนะครับผมเนี่ย
ฮัลโหล
ซึ่งก็ ร้อนมากตอนนี้ 11 โมงกว่าจะเที่ยงแล้วนะครับผม
พ่อจะฮัลโหลฝรั่ง
ตอนนี้ผม วันนี้เราจะพาเพื่อนๆขึ้นไปดูข้างบนนะที่เป็นองค์พระประธานนะครับผม
ฮัลโหล
ดูทางขึ้นแล้วก็ดูองค์พระประธานนะครับผมแล้วก็ดูวิว 360 องศาในปายนะครับผม แถวข้างล่างนะครับผม ถ้าเราอยู่ข้างบนแล้วเราจะเห็นนะครับผม ครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ฮัลโหล
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม
ฮัลโหล
คิดถึงทุกคนครับทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าสวัสดีครับ
พ่อมา
เหนื่อยไหมครับ
ไหน
เหนื่อยจริงๆ
ไปต้นหน่อยของไป ชอบอยู่ตรงนี้ก่อนเถอะ ปวดก็ปวดขา
ปวดด้วย
ใช่ อยู่ที่ ที่ไปที่ตรงนั้นก่อนเอาอยู่ร่มนี้ตรงนี้
ก็เดินไปแล้ว
สวยจังไอ้ละ ใช่ไหมพ่อ
ครับ
พ่อขอดูแหวนของพ่อหน่อย พ่อขอดูแหวนของพ่อหน่อยสิ พ่อ
นี่พญาครุฑ
เวลาคุด นี่ล่ะ
พญาครุฑ
เวลาคุดอันนี้ล่ะอันนี้เหมือนกระโดดเลยอ่ะ
อันนี้กิเลน
นี่เลน
กิเลน
อันนี้อะไร
นี่
นี่อะไร
กินอะไรอันนี้ปลาบู
ตอปู อันนี้อะไร
กิเลน
อันนี้อะไร
นี่กิเลน
อันนี้อะไร
นี่มะม่วง
นี่อะไร
แอปเปิล
แอปเปิลอันนี้อะไร
ตอนนี้ก็ได้มาถึงแล้วนะครับผม พระพุทธรูป นี่จะเป็น วัดพระธาตุแม่เย็นนะครับอยู่อำเภอปายนะเพื่อนๆนะ มีเด็กน้อยมาด้วย ซึ่งเดินขึ้นมา ค่อนข้างที่จะ เหนื่อยนะผม นี่ครับผม จะเห็นวิวไป แบบ360 องศาตรงนี้นะถ้าไม่มีต้นไม้นะผม มีชาวต่างชาติมาเดินด้วย
ไม่มีบันได บันไดอยู่ตรงไหน
เนี่ยมาถึงลานแล้วนะครับ ลานกว้างมาก
กลัวตกอ่ะ กลัวตก
ครับ พระพุทธโลก
เอ้ยกลัวตกไปตรงนู้น พ่อเดี๋ยวพ่ออุ้มหนึ่ง
พระพุทธ
กลัวตก
โลกุตระมหามุนีนะผม อ่านภาษาไทยไม่ค่อยเก่ง
พ่อพอแล้วไกลๆอยากไปข้างล่าง
เดี๋ยวเราไปไหว้ก่อน เนี่ยองค์ใหญ่มาก มีตู้บริจาคด้วยตู้เซฟ
อันนี้ของกินของวัด ใช่ไหมพ่อ
ลาน กว้างมาก อันนี้นะเพื่อนๆอยู่ชั้นบนนะ เราก็จะเห็นวิวในปายแบบ นี่มากเลยเขาเรียกว่าชัดมากเลยนะผม คือช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนเนาะจะมีพวกหมอกควันอะไรพวกนี้นะผมที่เขาเผากันไม่งั้นนะน่าสวยกว่านี้นะผม ถ้าฝั่งนี้มันจะมีต้นไม้บัง นะครับทางเดินลงไปนะผม สูงมากๆนะผมถ้าเราอยู่ปลายนี่เราจะเห็น องค์ประธานเขาเรียกว่ารูปพระนี่ ชัดแจ๋วเลยนะผม อยู่สูงมากๆนะผม
เมื่อกี้ไกลๆเห็นวัดหลังนี้พ่อ
ครับผม